สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้นะเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Side by Side นะ ซึ่งเราอยู่กับคุณ S บวกเฟรดนะฮะฝั่งขวานะเล่นเป็น Commander Jackson นะอยู่ในลีก Diamond หนึ่งนะครับผม <coughs> ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะคุณ Gladiator นะเล่นเป็น Commander Jade นะอยู่ในลีก Master สามนะฝั่งสีแดงนะครับผมเปิดเป็นทหารราบมาอย่างเยอะเลยนะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็เปิดเป็น War Dog นะครับซึ่งมันจะ อ่าชัน ชนะทางทหารราบแบบเต็มที่เลยนะ อืม ตอนนี้หน่วยเลเซอร์ของฝั่งสีแดงกำลัง ถูกกระหน่ำยิงเข้าไปตายเรียบร้อยนะ ฝั่งสีแดงเอาทหารพ่นไฟไปเผาบ้านนะ ดูทรงแล้วนะครับ จังหวะนี้ใช่ไหมครับ ใช่จริง ๆด้วยนะ โอ้ฝั่งสีแดงฝั่งสีน้ำเงินนี่เขาเอา Orca Bomber มาด้วยนะ แต่จะได้ใช้หรือเปล่าไม่ทราบนะ ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินพิทบูออกมาแล้วนะฮะโอ้แล้วบริเวณด้านล่างนี่ War Dog เจอกับมอไซค์นะ ฝั่งสีน้ำเงิน ไม่ยอมแพ้นะครับ ตรงนี้ส่งพิทบูเข้ามาปิดแพลตฟอร์มไว้นะครับ ไปแล้วนะครับ นิวเคลียร์ลูกแรกถูกยิงไปในเวลาหนึ่งนาทีหนึ่งวินะ ถ้าผมดูเวลาไม่ผิดนะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดงโดนไปแล้วหนึ่งลูกนะจังหวะนี้ ว่ายังไงนะครับ ทหารพ่นไฟก็ยังพ่นต่อไปนะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเล่น War Dog นะครับเอา War Dog ไปเคลียร์นะอ่ามีเอ่อ Shockwave มาแล้วนะเพราะฝั่งสีแดงนี่เล่นทหารราบนะ อืตรงนี้พิทบูเข้าไปไม่ได้สิครับโอ้โห ฝั่งสีน้ำเงิน buff ให้กับตัว Shockwave ด้วยนะแป๊บเดียวครับแตกเลยนะ แตกยกฝูงนะอือตรงนี้ยังไงครับ Chem Buggy Shockwave มันแพ้ทางนะครับผมโอ้โหรถพ่นน้ำเขียว ตรงนี้ยังไงครับ เจอพิทบูนะโอ้ย Shockwave อือเลยอยู่คนเดียวนะทั้ง squad นะ ตรงนี้ ยังไงครับ War Dog โอ้ฝั่งสีน้ำเงินรู้สึกว่าตอนนี้จะต้องเน้นไปที่ War Dog นะฮะเนี่ย แต่ก็ต้องเอาพิทบูมาไล่ยิง Buggy ด้วยนะ ตรงนี้อือ แล้วไงครับโอ้ยแล้วฝั่งบนนี่ตัวเอ่อ Jump Jet เข้าไปวัดกับตัว Chem Buggy มันไม่ได้สิฮะแล้วตรงนี้โอ้ Orca Bomber มาแล้วนะทิ้งระเบิดไปเรียบร้อยครับผมแตกนะ อือทิ้งระเบิดนี่คือ รู้สึกว่ามันจะจะทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว เอฟเฟกต์ระเบิดมันจะกระจายไปหนึ่งช่องนะ ตรงนี้ยังไงครับนิวเคลียร์ลูกที่สองฝั่งสีแดงเกือบจะได้ยิงนะตรงนี้โอ้ยทิ้งระเบิดเรียบร้อยครับผม มอไซค์เข้ามาอือหือบริเวณด้านบนนะ มอไซค์นี่ยังเดือดนะครับตรงนี้ Jump Jet มาแล้วครับ Jump Jet มาเรียบร้อยครับเก็บงานไปนะ จังหวะนี้ว่ายังไงฮะแพลตฟอร์มด้านล่างมี Banshee เข้ามานะครับแพลตฟอร์มด้านบนฝั่งสีน้ำเงินคุมยุทธแล้ว Banshee เข้ามา missile ถูก cancel ไปแล้วโอ้โหแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินอ่ะ buff ให้กับตัว Slingshot นะ ยิง Banshee ร่วงไปแล้วนะครับผมโอเคร่วง Venom ตามไปนะจังหวะนี้ฝั่งสีแดงเกือบจะได้ยิงนิวเคลียร์แต่ก็ไม่ได้ยิงนะแล้วตรงนี้ทำไมคุณฝั่งสีน้ำเงินคุณไม่ส่ง unit เข้าไปคุมแพลตฟอร์มโอเค คุมแล้ว จะมาจะได้นะ ตรงนี้โอ้โหแล้ว Orca Bomber ดันไปอยู่ข้างบนซะด้วยนะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงกำลังจะได้ยิงนิวเคลียร์นะกำลังจะได้เปรียบนะ ตรงนี้ Slingshot เข้ามา เข้าไปคุมแพลตฟอร์มไม่ได้นะ ฝั่งสีแดงได้ยิงไปแล้วนะ โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่เจ็บหนักมากนะ คือทหารพ่นไฟฝั่งสีแดงเข้าไปเผาอีกแป๊บเดียวในฝั่งสีแดงนี่แตกเลยนะฮะ แต่น่าจะเข้าไปไม่ได้นะ เพราะตอนนี้ Orca Bomber บินมาถึงแพลตฟอร์มนะครับ ทิ้งระเบิดลงไปบึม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 นะ โอ้โห ตรงนี้ อือหือ มันทิ้งระเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกลูกนะ แต่ damage นี่คือเยอะมากนะ แล้วจริงๆนี่คืออากาศยานฝั่ง gdi ในเกมนี้เนี่ยเล่นค่อนข้างยากนะ ต้องใส่ skill เยอะด้วยนะ ตรงนี้ Orca Bomber ทิ้งไปสิครับเรียบร้อยครับผม อ่าบริเวณด้านล่างนี้ทหารพ่นไฟกำลังจะประชิดบ้านแล้วนะครับผมฝั่งสีน้ำเงินคุณทำอะไรอยู่ครับเนี่ยทิ้งระเบิดแล้วคุณทิ้งระเบิดใส่ใครครับทิ้งระเบิดใส่พวกเดียวกันนะฮะโอ้โหบึ้มไปสิครับลักษณะนี้ Shockwave ฝั่งสีน้ำเงินอุตส่าห์ออกมา แล้วยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินใช้วิธีการคุมแพลตฟอร์มเพื่อที่จะยิงนิวเคลียร์ให้ได้นะ ตรงนี้ดึงรถเก็บแร่เข้าแพลตฟอร์มด้วยนะ โอ้โหยากเลยครับจังหวะนี้ แต่ถ้าคุณไม่ตามไม่มาเก็บทหารพ่นไฟข้างล่างนี่คือเรียบร้อยนะโอเคส่ง Shockwave มาแล้วเรียบร้อยครับตูมนะ unit offline Catalyst Missile ยิงเข้าไปนะครับระเบิดตูมนะครับ splash damage ไปโดน Slingshot แตกไปพอดีนะ ตอนนี้นิวเคลียร์กลับมาเป็นสีเหลืองมือปัดไปโดนไมค์ขออภัยนะเรียบร้อยครับ Orca Bomber มาเองนะ จะไล่บึ้มตัวมอไซค์แล้วตรงนี้ออก้าบินโอ้โหไปไกลนะตรงนี้ฝั่งสีแดงกำลังจะได้ยิงนิวเคลียร์นะสีน้ำเงินต้องรีบเข้าไปคุมแพลตฟอร์มนะครับไม่งั้นเสียนะครับโอเคได้ละ missile cancel ไปนะ missile cancel โอ้โหตรงนี้ครับฝั่งสีน้ำเงินอื้อหือสีน้ำเงินกำลังจะได้เปรียบกำลังได้เปรียบนะครับจะได้ยิงไหมครับฝั่งสีน้ำเงินได้ยิงนิวเคลียร์เรียบร้อยครับผมสี่นาทีสี่สิบวินะครับผมตูมนะฝั่งสีแดงพ่ายแพ้นะครับผมโอ้โหหลังจากการอืมยื้อยุดฉุดกระชากกันอย่างยาวนานนะโอ้โหผมว่าตานี้เดือดมากเลยนะอ่าชอบนะชอบผมชอบเกมแบบนี้มากเลย <laughs> คือแบบมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะชิงไหวชิงพริบกันดีมากอ่ะไม่ได้แบบเน้นที่จะต้องทำลายฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียวอะไรเงี้ยคือพยายามที่เอาแพลตฟอร์มมาให้ได้นะฮะประมาณนั้นนะครับซึ่งชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ เอส บวกเฟรดฝั่งสีน้ำเงินนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ